ขอกราบสวัสดีครับทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ ก็เข้ามาอยู่ในช่องไอชแนลอีกเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้ ไอก็จะมารีวิวกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมที่มาใหม่นะครับ นี่ครับผมกิจกรรมแรกก็เป็นกิจกรรมเติมครบนะครับผม มื้ออาหารนี้รับอะไรดีครับ ก็ได้ผมก็เติมครบ 99 บาทจาก 99 เพชรจะได้เป็นกล่องสุ่ม นะครับผมกล่องสุ่มก็ประมาณนี้นะผม บ็อกซ์เบอร์เกอร์นะครับผม เติมครบ 299 ก็จะได้เป็นระเบิดนะครับผม เบอร์เกอร์แบงค์นะผมระเบิดนะครับ ก็กิจกรรมต่อไปนะผมเป็นกิจกรรม นะผมเป็นกิจกรรม ไม่นี่นะผมแพ็ค เฟิร์สไอ้นี่นะผม ประมาณของรางวัลจะไม่ได้ซ้ำจำนวนเพชรที่จะได้ขึ้นตามจำนวนที่ครับเป็นเหมือนนี่นะผมจะให้ดูคลิปนะครับ นี่นะผม กิจกรรมก็ประมาณนี้นะผมก็เริ่มต้นที่9เพชรนะครับ โอเคนะผมก็ จะได้ของดีหรือเกลือก็ ไม่ดีนะผมก็ <laughs> ก็นะผมกิจกรรมนี้ก็ เริ่มต้นที่9เพชรนะครับใครอยากสุ่มก็ มาสุ่มกันได้เลยนะครับผม หรือใครจะเหมาหมดตู้ก็ได้นะครับผมก็ กิจกรรมร้านค้านะผมก็ยังอยู่นะครับใครที่จะซื้อของก็รีบซื้อนะครับผมเดี๋ยวกิจกรรมก็จะหมดเวลา ร้านค้านะครับกิจกรรมอันนี้เป็นกิจกรรมสำหรับสายเติมไปแล้วผมสำหรับสายฟรีไปแล้วก็ลงมาให้แล้วนะผม นี่นะผม 8 ทีนะครับ ตอนนี้ลูกซอง EVO ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม ใครที่อยากได้ ก็จัดเลยแล้วผมโอเค ก็นะครับ กิจกรรมเติมครบก็มา วันที่นะผม มาวันที่16นะผมวันที่18นะครับผมก็ มาทั้งหมด3วันนั่นเองนะครับผมโอเคก็ กิจกรรมเติมครบเรายกเซตสำหรับสายเติมกันก็ยังอยู่นะผมก็ วันที่2วันที่4นะครับผม แต่2 เดือน อันนี้มันเดือน 3เนาะ เดือนมีนาเดือน 4ถึงเดือน 4แล้วมากิจกรรมเติมครบนะครับ ก็กิจกรรมที่มาใหม่ก็จะประมาณนี้เนาะก็ แล้วผมก็มีประมาณนี้นะผมกิจกรรมนะ ก็ใครที่อยากซื้ออะไรหรืออยากสุ่มอะไรก็ ไปดูกันได้เลยนะครับผมโอเคนะ ก็นะครับกิจกรรมใหม่ก็จะมีประมาณนี้เองนะครับผมก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องอาชีพด้วยนะครับผมสำหรับที่นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย